วันนี้ทีวีช่องแปดของเฮียฮอนะ ช่องแปดเนี่ยต้องกดเลขยี่สิบเจ็ด ก็มาสัมภาษณ์ กรณีที่บิ๊กโจ๊ก ถูกค้น แบบสายฟ้าแลบไปเมื่อวานเนี่ย <laughs> โอ้ทำไมเลือกเรื่องมาที่ผม ก็อันที่หนึ่งคือ บิ๊กโจ๊กเนี่ยเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผมอะ ผมก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของ สกัดดาวรุ่ง เพราะวันพรุ่งนี้เนี่ย จะมีการแต่งตั้งผบตรตำแหน่งผบตรนี่สำคัญมากนะฮะ ผู้มีอำนาจแต่งตั้งก็คือนายกรัฐมนตรีแต่ผู้เดียว เอาละนายกรัฐมนตรีท่าน ท่านเศรษฐาเนี่ยท่านก็มาจากนักธุรกิจ แต่ท่านจะเข้าใจซึ้งถึง เอ่อ อินไซต์หรือภายในของ วงการตำรวจหรือไม่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะอำนาจของท่านแต่ผู้เดียวเลยแต่งตั้งจากรองผบตรสี่คนในนั้นก็มีบิ๊กโจ๊กอยู่ด้วยหนึ่งคน บิ๊กโจ๊กนั้นก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรง <laughs> ในการแต่งตั้งผบตรเนี่ย ผมไม่เคยเป็นผู้แต่งตั้งนะแต่ก็พอทราบว่า ก็มีตั๋ว ตั๋วจะเป็นมาจากผู้มีพระคุณผู้มีอำนาจหรือ จาก เอ่อ เรื่องการเงินการสนับสนุนเนี่ยผมไม่รู้ เป็นเรื่องการบ้านที่ท่านนายกเศรษฐาต้อง ตัดสินใจให้ดีให้รอบคอบและเป็นธรรมนะครับ เพราะว่าถ้าท่านพลาดไปเนี่ยท่านโดนนะมีกฎหมายเล่นงานท่านท่านถูกฟ้องได้ โอ้ถ้าท่านจะ ตั้งที่ปรึกษาหรือคณะกรรมการกลั่นกรอง ก็คงจะไม่ทันแล้วล่ะ อืม มีเกริ่นถึงเรื่องบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กเป็นแคนดิเดตคือผู้ที่จะเข้ารับแต่งตั้งคนหนึ่งในสี่คน ก็ การพิจารณาก็ให้คำนึงถึงอาวุโส ความรู้ความสามารถ และก็ ความเหมาะสมซึ่งความเหมาะสมก็รวมถึงความประพฤติทั้งหลายแหล่ อืม สำหรับบิ๊กโจ๊กนี่ ผมการันตีเป็นคนทำงานรวดเร็วคล่องแคล่ว ผมเคยใช้เขาไปทำงานชิ้นหนึ่งนะฮะ เอ่อไม่คิดว่าจะเร็วป่านนี้ผมถูกปลอมเฟซบุ๊ก ผมบอกโจ๊ก พี่มีปัญหาไงนะโจ๊กบอกโหพี่ผมอยู่ ที่ภูเก็ตแต่ไม่เป็นไรมีเครือข่ายวันนั้นก็ให้ผมไปพบรองผู้กำกับคนหนึ่งที่สน.สุทธิสาร ผมก็บอกเนี่ยมีปัญหาในปลอม เฟซบุ๊ก เนี่ยผมเสียหายมาก ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง จับได้เลย จับได้เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันโอ้โหทันสมัยเขาก็ถ่ายรูปมาจากบ้านดุงที่อำเภอเอ่อบ้านดุงที่จังหวัดอุดร เร็วเครือข่ายเร็วและอย่างอื่นนี่เร็ว ล่องเร็ว ที่บิ๊กโจ๊กจะทำงานได้ก็ต้องมีทีมงานทีมงานนี่เป็นคนมีฝีมือแข็งแกร่งซึ่งบิ๊กโจ๊กนี่คัดมา แต่นี้ เกิดยุทธการ เด็ดปีก เด็ดปีกริ้วล้อของบิ๊กโจ๊กซึ่งอาจจะไปพลาด พลั้งอะไรเนี่ยผมไม่ทราบนะบิ๊กโจ๊กก็บอกแล้วว่า ทุกคนต้องแสดงความบริสุทธิ์ เอาตัวรอดแต่จะถึง ตัวบิ๊กโจ๊กหรือไม่เนี่ย อืม คิดถึงว่าเอ่อคิดว่าคนที่มาถึงระดับนี้แล้ว <laughs> คงไม่เป็นปลาตายน้ำตื้นนะฮะเดี๋ยวมีต่อ <laughs>